วันนี้เราไม่มีอะไรทำ เรานอนเล่นกับยาย ยายหลับอยู่ เอ้า ยายหัวทิ่ม ยาย ยายหัวตกแล้ว ยาย หัวตก หัวตก
โอ้ย
หัวตก เดี๋ยวหาย
ตกของตกของกูตายไปเถอะ
เดี๋ยวหายใจบ่ออก โอ้ย นอนดีๆแหน่ ย้านหายใจบ่ออกเนาะ หลับปุ๋ย กินข้าวแล้วก็หลับ นอนหลับปุ๋ย สบาย โอ้ สบายแท้ นอนหลับซะ ได้ตัวใดบอกแหน่เด้อ นอนหลับฝันดีเด้อยาย ได้เลขตัวใดบอกข้อยแหน่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิโดนร้าย